สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา บรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อนี้ ลมก็สิแฮงจักหน่อยนะครับ หันหลังใส่ทางท่งนา แต่ว่าบังเบิดเลยล่ะ เทิงคันแทเทิงต้นไม้นะครับ มา ตำกุ้งสดนะครับ บ่ได้จัดโดนแล้ว โลหนึ่งนะครับ ตำกุ้งสด ตำมะระกุ้งสด เอาบักมะระมาแกล้มนำ บะ คือสิเข้าท่าอยู่พี่น้อง กับผักกรอบๆ พู้น โอ้ งามอีหลีครับพี่น้อง ผักกรอบ อุ้ย กรอบสมชื่อ กับบักถั่ว กับบักพริกหน่วยแดงๆ ใหญ่ๆ นี่ละ บักพริกหน่วยแดงๆ ใหญ่ๆ แต่บ่เผ็ด สีแดงบ่เผ็ด เอ้า มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มา มา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าว เบิ่งก่อนนะ เสียงเริ่มมาจักหน่อยแล้วพี่น้อง แต่ว่า <laughs> ก็ยังเหม่อๆ อยู่ เนื้อ ไอ้กุ้งตัวน้อยอยู่ เนื้อนุ่มดีขนาด เบิ่งติพี่น้อง ผักมันกรอบ มันหวาน มะระอันครับ ขมอ่ำหล่ำดีครับ กรอบๆ ขมอ่ำหล่ำ คักหลาย ลมแฮงครับมื้อนี้ แต่ว่าค่ำมานี่มันบ่แฮงปานใดเด้ ส่ำนี่ บางเว็นนี่ โอ้ย คักขนาด โอ้ ยำอีหยังก็มัน ยำหินบ่ โอ้ หนึ่ง สองตัว สามตัว เอ้า อย่าเกาะติล่ะ เบิ่ง ลองเบิ่งก่อน แดง นี่ก็แดง เสื้อก็แดง <laughs> บักพริกก็แฮงแดงคัก เอาแล้ว เข้าตาแล้วมัน บ่ได้กินอันหลายมื้อหลายเว็น จัดลองเบิ่ง อันนี้บ่แม่นกุ้งทะเลพี่น้อง เป็นกุ้งเลี้ยงน้ำ เพิ่นว่ากุ้งเลี้ยงน้ำจืดบ่ น่าสิแม่น ลม ลม เป็นหยังคือมักกินหมากมะระพี่น้อง มันเป็นอัน เพิ่นว่ามันเป็นยาเย็น ยาเย็น ยาระบาย โอ้ย อยากใส่เสื้อแขนยาวมา ลมหนาว ลมมันหนาว หลับตาก่อน กรอบๆ อ่ำลำคือเก่า <laughs> โอ้ย มีเสียงลมกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แสบปาก ไปลองจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำคือตำบักหุ่ง แต่ว่าบ่เอาบักหุ่งลง เอากุ้งลงแทนนะครับ แซ่บ ผักกรอบดีครับ ใส่ยามมื้อแลง บรรยากาศกำลัง แต่ว่าลมแฮงๆ กำลังพอดี บอส <laughs> การ <laughs> เอิ้นบอส ดนดินหน่อย ดนดิน <laughs> ดนๆ จั่งกินเทื่อก็แซ่บพี่น้อง ปากอันนี้ ปากเป็นแผล อาหารประเภทผัด พี่น้องว่าใส่ผัดกะเพราให้แหน่ว่าซั่น <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ประเภทผัดประเภททอดนี่ บ่าวท้าวบ่สู้ครับพี่น้อง ยอม มันสิ บางเทื่อมามันสิเป็นจืดๆ ครับ แต่มื้อนี้มันสิมีน้ำในนี่ มันฉ่ำ มันฉ่ำแฮงอยู่ครับ ลม ใส่กับผักกรอบคัก พี่น้องว่าระหว่างสุกกับดิบเนี่ย <coughs> อันใดแซ่บกว่ากันพี่น้อง บ่าวท้าวว่าหาตำกุ้งแบบดิบ แบบสดนี่เอา สิแซ่บกว่า เพราะว่าก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ค่อยมักแบบสุก เอาว่าจั่งใดล่ะ มักไผมักมันบ่พี่น้อง หักไว้ก็มี คักพี่น้อง กุ้งตัวน้อย แต่ว่าโลหนึ่ง ค่ำมาแล้ว ลมงดแล้วบัดนี้ ถ่ายแล้วพัดลมงด <laughs> อย่ามัน โอ้ คัก <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง ใส่กับผักกรอบ ใส่กับมะระขี้นก โอ้ย ตาแดงเลยบัดนี้ ออกฮ้อนเผ็ดอยู่ วาบๆ <laughs> แต่ว่ามีลมมาพัดเนาะพี่น้องเนาะ ระบายไปจักหน่อยนะครับ ลมพัดกะแซ่บๆ ครับพี่น้อง ตำกุ้งสด แกล้มกับมะระ แกล้มกับผักกรอบนะครับ ก็ถือว่าแซ่บๆ สุดยอดนะครับ บ่ได้กินโดนนะครับ บ่ได้กินโดนก็ยังแซ่บคือเก่านะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าก็เวียนนะครับพี่น้อง พี่น้องว่าหาแต่แนว หาแนวแปลกๆ เพิ่นว่าหาแนวแปลกๆ มากินเบิ่งแหน่ว่าซั่น อิหยังน้อแปลกๆ หลายอย่างก็เป็น ถ้าเป็นทางเรื่องของสิงสาราสัตว์ก็เป็นสัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองก็บ่กล้าเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าลาบนกเขา ลาบนกขุม โอ้ย บ่กล้าครับพี่น้อง ย้าน ย้าน ต้มงูสิงจั่งซี้ก็ย้านครับพี่น้อง ต้มงูอิหยังจั่งซี้ก็บ่กล้าดอกครับพี่น้อง มันคือว่าล่ะ บางเทื่อมันก็ เขาเอิ้นว่าเป็นสัตว์คุ้มครอง สัตว์สงวน บ่กล้านะครับ เนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ แล้วก็เมนูใดที่จัดช้านะครับ บ่ท่วงบ่ทันนะครับ จัดให้พี่น้องชมบ่ท่วงบ่ทันนะครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานก็ใส่ไอ้หมูหัน มื้อนี้ก็ตำกุ้ง ตำกุ้งสดนะครับ ลองเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งมื้อหน้าก่อนพี่น้อง จักสิเมนูหยังแหละ ถ้าชมพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ